เด็ดเอาเลยครับ บานหนึ่ง สองบาน สามบาน สี่บาน นี่พี่น้อง ขึ้นเขามาพี่น้องมาพอแล้วครับเห็ดตะไคร้ งามๆเลยครับ นี่ดอกที่สองครับพี่น้อง ยืด งามครับ นี่พี่น้องปล่อยแล้ว นี่ครับ งามๆ มึงพี่น้องมีแต่เห็ดตะไคร้ เพียกี่กี่ก็มีครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บซอยกัน นี่อีกดอกหนึงครับเห็ดตะไคร้ นี่พี่น้องบานเนี่ย บักไงเลยครับ ดอกเห็ดไหม พอครับพี่น้อง เบิ่ง บานงามๆครับเห็ดตะไคร้ ตั้งกล้องไปเลยพี่น้องสั้นครับมึงเนี่ยเบิ่ง จุ่มมันครับ อันนี้ก็ ไปแล้วพี่น้อง เนี่ย ดอกงามครับ กี่เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง นี่พี่น้องดอกหนึ่ง โอ้งามครับ อ่อนซ้อนครับ นี่พี่น้องกี่งาม จักดอกพี่น้อง เห็ดไข่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย สองดอก มาพี่น้องสามดอกครับ เบิ่งแค่พี่น้อง หมู่เดียวครับ หาดอก เมื่อพี่น้องมาปล่อยแล้วครับเห็ดดอกไข่บางครับจูมงามๆครับสองจูม เมื่อเบิ่งพี่น้องเบิ่งหันเห็นนะ เห็นไหมครับคน ครับไล่ครับ เบิ่งพี่น้อง ปื๊ด จูมเดียวไหมครับพี่น้องพ่อกินเลย งามครับ นี่พี่น้องเอ้ยอยู่ด้วยกันจักดอก นี่ ตัวบาน นี่กี่น้ำครับ พี่น้องบานขาวๆงามๆครับ พี่น้องมึงจุ่มเนี่ย หามาดแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้องจุ่มนี่ มึงครับ เห็ดตะไคร้หน้าแหลกครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง อืม มีขี้หน่อยน้ำ อันน้อยๆนี่จงไว้นะครับพี่น้อง ไว้เก็บมารุ่น นี่บานหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ เบิ่งพี่น้องบ่แม่นว่าโพดเด้อครับ ไปเห็ดไข่เด้อครับเบิ่งหนึ่งดอก สองดอกสามดอก สี่ดอกครับ ห้าดอก หกดอกเจ็ดดอกแปดดอกครับ พี่พี่เพื่อนมาพี่น้อง เก้าดอกสิบดอกครับร่วมกัน เก็บกันพี่น้อง เก็บก้อนเก็บก้อนมองแล้วเป็นสิบดอกเลยครับ เอาเด็กมาเนี่ย บ่ดีแล้วครับดอกนะบ้าว เห็ด นี่ครับ เบิ่งพี่น้องหมูเห็ดหน้าแหลมหมูนี่ มีแต่ดอกแข็งๆเลยครับ นี่ ดูคำว่าปลายใหญ่แต่พี่น้องนี่ แข็งครับ จุ่มงามครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็นหน้าแหลนะครับ เงดงามครับ เมื่อพี่น้องกล้องกับพ่อโฟกัสดอก บานใหญ่เลยครับพี่น้อง มันจุ่มเลย พี่น้องเอ้ยเห็ดตะไคร้ บ่ได้ถ่ายเบิ้งว่าทุกดอกหรอกครับพี่น้องเดี๋ยวก็เก็บแล้ว เก็บเห็ดอย่างเดียวแล้วครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยจุ่มงามๆ พี่น้องจัมโบ้แล้วครับ ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็นไหม งามครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกไข่เหงานี่ครับ โอ้กล่องกับบ่โฟกัสเบิ่งพี่น้องจักดอกนะ เด็ดเอาเลยครับ บานหนึ่ง สองบาน สามบาน สี่บาน ห้าบาน นั่นกับกี่หน่อย ห้าบานนี่นะพี่น้องเขาเก็บข้าวเดียวประมาณนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายเบิ้งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวยังไปสรุปคลิปกันเนาะครับพี่น้อง หาเห็ดก่อน